สวัสดีจ้า มาเก็บบักพริกเครือครั้งแรกเนาะ
บักพริกเครือ
เพิ่งเริ่มสุกนะ นี่กำลังสุก
บักพริกเครือบ่
บักพริกเครือ
ได้เบิ่งดู โอ้ ใหญ่อีหลี
ใหญ่ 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 มีตัวใหญ่ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่ามันรุนแรง มันก็เลยใหญ่เนาะ เก็บไปกินเองจ้า <laughs> ตัวนี้คือหน่อย ตัวนี้คืออันบักพริกอันนั้นแถวพริกขี้หนูเขา
ผสมผสาน
จักแหละ เก็บไปโลด พอได้กิน
พริกเครือ พริกกะเหรี่ยง ฮอตเขียว ฮอตแดง
<laughs>
ขี้หนูหอม
ฮอตเขียว
ผสมผสาน
เด้อ บักฮอตบ่ปลูกดอก บ่มีคนมาซื้อ ปลูกแล้วมันขายให้ไทบ้านเฮา อันนี้เพิ่งเริ่มเป็นพุ่มเนาะ
อันนี้พริกกินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ พริกเขียว เขียวยาว
พริกหอม
เขียวหอม
จักพริกหยังเอิ้นไปม่วง
เอาไว้เผากินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ มันสิหน่วยยาว
ๆ บ่แม่น พุ่น อันที่เพิ่นเอาทั้งลุ่ม โอ้ พริกเขียว
ตัวนี้น่าจะเป็นพริกเครือตัวนี้
บักพริกเครือนะ หรือว่าบักพริกกะเหรี่ยง เห็นปะ
อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงตัวนี้
อันเดียวกันนั่นแหละ
พริกกะเหรี่ยง
เมื่อวานนี้บ่ได้เก็บเนาะ เบิ่งดีๆ เด้อ เอาพอ เอาพอจะกิน
ตัวนี้เป็นหม่องลงไปอาบน้ำ มีสะพานพร้อม ย่างไต่สะพานไปแล้วก็ไปนั่งอาบน้ำอยู่ก้อนขี้หินนั่นน่ะ
เอามาเบิ่งนี่ กำลังสุกนี่ มาถ่ายนี่
ตัวนี้กำลังลงใหม่ตัวนี้ เขือ 300 ต้น
<laughs>
มะเขือ
มะเขือ 300 ต้น ตลอดนี่ดอก อ้าว ยัง
พริกกะเหรี่ยง
นี่เห็นแล้วหมากแดง
ๆ สุกๆ เลยนี่ สดๆ จากต้นเลยนี่
เก็บไปกินเองนะจ๊ะ ตอนนี้ เผ็ดเอาตายเด้อ บักพริกอันนี้ เผ็ดแห้งๆ
อันนี้บักพริกกะเหรี่ยง ตัวนี้พริกกะเหรี่ยง เอาไหม เอาสุก
ฮะ
บ่ทันเก็บนะ เอาสุก
เก็บ นี่ข้างในก็มี มันเพิ่งเริ่มสุกไง
ນີ້ໜ່ວຍເຫີມ.
ເອີ ຄູໜ່ວຍເຫີມຫຼາຍແລ້ວເດ້. ໂອ້ຍ ຈະໜ້ອຍໄດ້ຂາຍພິກກະຫຼຽງແລ້ວນີ້.
ພິກກະຫຼຽງລຸ້ນແລກ ກຳລັງເຫີມ ກຳລັງສຸກ ຍັງບໍ່ຫຼາຍ. ຮອບແລກ ຮອບແລກ ອັນນີ້ເປັນຮອບແລກ. ເບິ່ງຄວາມໃຫຍ່.
ເຫີມຫຼາຍເລີຍ.
ໃຫຍ່ແລ້ວກໍເຜັດນຳ ບັກພິກອັນນີ້.
ເຈົ້າຊິຕຳບັກມ່ວງ ຄົກບັກໃຫຍ່ ໃສ່ສີ່ໜ່ວຍ ສີ່ໜ່ວຍຍັງເຜັດ.
ຕຳແຈ່ວນີ້ໃສ່ສີ່ໜ່ວຍພໍລຸ້ນນີ້.
ເຜັດເອົາເລື່ອງເດີ
ໃສ່ຫຼາຍກວ່ານີ້ບໍ່ໄດ້.
ເຜັດຈິງໆນະຈ໊ະ. ລຸງໄປກິນນັ້ນ ລຸງເອົາໄປກິນນັ້ນ ເພິ່ນວ່າ ບັກພິກອີຫຍັງຄືເຜັດບໍ່ແຊບ.
ບັກພິກໃຜວ່າມັນແຊບ ຊັ້ນຊິວ່າບັກພິກ.
ບັກພິກອີຫຍັງເຜັດບໍ່ແຊບແທ້ເນາະ.
ບັກພິກນະ ບໍ່ແມ່ນລູກຊຸບ ຊິໃຫ້ມັນແຊບ ມັນບໍ່ແຊບແລ້ວ.
ຍາຍເອົາໄປງັນໜ່ວຍໜຶ່ງ ຕອນເອົາເມືອຂຽວໆຄ່ະ ເພິ່ນວ່າມັນເບິ່ງຊົງມັນຊິຄືບໍ່ເຜັດຫັ້ນນະ ໃສ່ເຕັມຄຳເລີຍແຫຼະ.
ມັນເບິ່ງໜ່ວຍມັນຄ້າຍໆກັບບັກພິກອ່ອນ ແຕ່ວ່າມັນແກ່ແລ້ວ ບັກພິກ ລັກສະນະເໝືອນບັກພິກອ່ອນ ແຕ່ວ່າແກ່ແລ້ວ.
ເກັບໜ້ອຍໜຶ່ງ
ສີ່ຫ້າໜ່ວຍເຕັມຖົງເລີຍລຸ້ນນີ້ ບັກພິກ. ໂອ້ ດົກ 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 ດົກ.
ເສື່ອງຢູ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່?
ບໍ່ມີປະສົບການການປູກພິກມາກ່ອນນີ້ ສຶກສາໃນຢູທູບລ້ວນໆ ແລ້ວກໍມາລົງມືທຳເລີຍປີແລກ.
ຂີ້ຕົວະຄ່ະ ຄວາມຈິງປູກພິກມາສາມເທື່ອແລ້ວ ແຕ່ວ່າຕາຍຄູ່ເທື່ອ.
ມັນບໍ່ເປັນໝາກ.
ມັນເປັນໝາກ ບໍ່ຈັກຄວາມເຮັດ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຈິງຈັງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບຈິງໆຈັງໆໄງ.
ບໍ່ມີຄວາມຮູ້ໄງ.
ເອີ
ນີ້ ອັນນີ້ຕ້ອງໄປເບິ່ງຄລິບໃນຢູທູບຫຼາຍໆຊ່ອງ ຫຼາຍໆຄລິບ ແລ້ວກໍເກັບມາພັດທະນາ. ເປັນຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ປະສົບຄວາມສຳເລັດ.
ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะสำเร็จเลย
ນີ້ເປັນຄັ້ງທີສາມແລ້ວ. ຄັ້ງແລກກໍລົ້ມເຫຼວ ຄັ້ງທີສອງກໍລົ້ມເຫຼວ ອັນນີ້ຄັ້ງທີສາມ.
ຮອບແລກຫາປູກໄວ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ດູແລ <laughs> ດ້ວຍຄວາມທີ່ຍັງເດັກນ້ອຍເນາະ ບໍ່ຈັກຄວາມປານໃດ. ຮອບທີສອງມາ ກ້າແລ້ວຫວ່າງ 10 ກວ່າຖາດ.
ตอนนี้พริกขี้หนูหอมสุพรรณส่งออกตลาดไปแล้ว เก็บได้ห้ารอบแล้ว ตอนนี้พริกเครือกะเหรี่ยง อันนี้กำลังเริ่มทยอยสุก ยังไม่ได้ส่งออกตอนนี้
<laughs> ສົ່ງອອກໄປບ້ານລູກຄ້າ <laughs> ບໍ່ແມ່ນສົ່ງອອກນອກເດີ້.
ส่งออกไปบ้านลูกค้านะจ๊ะ เลาะขายตามบ้านจ้า
ปีแรก ทำสวนพริกปีแรกที่ประสบความสำเร็จ
รอบนั้นกะกล้าไว้แล้ว พริกกำลังงามเนาะ หดปุ๋ยแล้วตายเบิดสวน <laughs> ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะสำเร็จเลยนะ เราล้มเหลวมาสามครั้งแล้ว
ข้อดีของพริกกะเหรี่ยงกับพริกเครือนี่คือมันสิบ่ค่อยเน่า แล้วก็บ่ค่อยหล่น แล้วก็บ่เป็นกุ้งแห้งอีก แล้วก็หน่วยใหญ่ เก็บแป๊บเดียวก็เต็มถุง
กินอิ่มแล้วก็มานั่ง
แต่ก็ดกคือกัน แต่ต้องเบิ่งกันที่อายุการเก็บเกี่ยวว่ามันสิได้เหิงส่ำใด มันสิได้จักเดือน
แต่ว่าเผ็ดส่ำกันเนาะ พริกกะเหรี่ยงสิเผ็ดกว่าอีกเนาะ กะเหรี่ยงเผ็ดกว่า
มีคนถามว่าเฮ็ดแนวใดพริกจั่งบ่เน่านี่ มีเคล็ดลับ นี่ กับดักแมงวันทอง นี่ มันเข้าไปเต็มเลยเห็นบ่ แมลงวันทอง แมงอันนี้แหละ ที่มันมาเจาะบักพริกแล้วเฮ็ดให้บักพริกเน่า อันนี้ใส่น้ำยาล่อ เอาสำลีชุบแล้วก็หย่อนเข้าไปข้างใน ล่อให้แมงวันมันเข้าไป แมงวันทอง นี่แหละบักพริกจั่งบ่เน่า
บ่ได้ฉีดยาเด้อจ้า
เฮาห้อยไว้เป็นจุดเป็นจุดไว้ตามสวนพริก
บ่ค่อยได้ฉีดยาเลยสวนเฮานะ
อันนี้ปลอดสารเคมีตัวนี้ ช่วงแรกมันก็หล่นอยู่ เน่าหล่นก็ปล่อยให้มันหล่น มันเมื่อยหล่นแล้วมันก็เซา ฉีดฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ ผสม M100 ผสมผงชูรส ให้ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วง
แต่ก็ฉีดไอ้นั่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทุก 3
แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำเองทุกๆ 3 วัน ฉีดพ่นทางใบ น้ำขี้หมูหมัก
ของเฮามันเป็นกึ่งอินทรีย์เนาะ บ่แม่นอินทรีย์ 100% เด้อ เพราะว่าใส่ปุ๋ยอยู่ <laughs> ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ แต่เป็นใส่ปุ๋ยเม็ดเนาะ
ไม่ใช่อินทรีย์ 100% เพราะว่ายังใส่ปุ๋ยเคมีช่วยด้วย ก็เลยบ่แม่นเคมี สวนเคมีโดยตรง แล้วก็บ่แม่นอินทรีย์โดยตรง ผสมผสานอย่างละครึ่ง ทั้งเคมีทั้งอินทรีย์
ปีนี้ยังบ่กล้าปลูกหลายนะ วิทย์ให้ สิท่าให้ฝนมาซะก่อน ฝนมาน้ำวิทย์แล้วก็จั่งสิลงใหม่อีกรอบหนึ่ง เบิดแล้วเหรอวะ อันนี้จะบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
พริกอยู่นี่เป็นพื้นที่นิดเดียว แต่ว่านับเป็นต้นพริกแล้ว 200 กว่าต้นอยู่นี่ เกือบ 300 เพราะว่าหลุมหนึ่งนี่ จุ่มหนึ่งนี่ สามต้นก็มี สี่ต้นก็มี ตอนปลูก ปลูกเป็นจุ่ม หลุมละสามสี่ต้น นี่คือต้นนี้ก็จุ่มนี่ จุ่มเดียว
เออ มันจะสิฮอดอยู่แหละ
จุ่มเดียวนี่สามต้น สามต้น
อันนี้มี 100 กว่าหลุม
หลุมละสามต้น แล้วมัน 100 กว่าหลุมอยู่นี่ เบิ่งโดยตาเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ามันสิบ่ฮอด 300 ต้น แต่มันฮอดนะ เพราะว่าปลูกหลุมละสามต้น
โอ้ย คือแสบมือเลยต่อขนาดอันนี้
แล้วมัน 60 กว่าหลุม
ใส่ถุงมือ
60 กว่าหลุม แล้วอยู่นั่นอีก อยู่ฝั่งนู้นอีก อยู่พุ้นอีก ทางลุ่มอีก อยู่โซนเทิงอีก
สวนเทิงจะบ่ค่อยงามคือสวนลุ่มเนาะ
อยู่นั่นอีก 40 หลุม อยู่พุ้นอีก 10 กว่าหลุม หลุมละสามสี่ต้น ห้าต้นก็มีหลุมหนึ่ง หลายหม่อง ปลูกไปคุแจ หม่องใดปลูกได้ปลูก รวมแล้วบริเวณนี้นะ มีพริกทั้งหมดข้างล่างนี่ ประมาณ 100 กว่าหลุม เฉพาะข้างล่าง อยู่ติดห้วย ริมห้วย พริก 100 กว่าหลุม
ประสบความสำเร็จอีกแล้ว
หลุมละสามต้นสี่ต้น ทีแรกปลูกเผื่อไว้ย้านมันตาย ปลูกหลุมละสามสี่ต้น บัดนี้ปลูกไปปลูกมามันใหญ่เบิด มันบ่ตายจักต้นนะ มันก็เลยถี่จีมๆ กันอยู่
เบิดแล้วเด้อ พริกรอบแรกเฮา
เบิดแล้ว เบิดแล้วบาดนี้
บักพริกรอบแรกจ้า เดี๋ยวไปเก็บยอดบวบก่อน
อยู่นี่อีก 10 กว่าหลุมนี่ หลุมละสามสี่ต้นเหมือนกัน หลุมนี้สามต้น หลุมนี้สามต้น หลุมนี้สี่ต้น หลุมนั้นห้าต้น หมากบวบก็มีบาดนี้ หมากบวบ หมากฟัก ครบเบิด อันนี้หมากฟักตัวนี้ จักอยู่ไสหมาก จักเป็นหรือยัง
เป็นแล้ว เห็นหน่วยหนึ่งเลยนี่เดียว ติดหมากเลยเด้อ
ฟักหอม
เจ้
นี่ก็แม่นนี่หน่วยนี่ กำลังติดหมาก
นี่ ตัวนี้ติดหมากแล้วนี่
นี่ผักหอม เออ นี่เครือนี่ก็มีแล้วหน่วยหนึ่ง ผักหอม
เบิ่งมันงามกว่า
อันนี้ ทั้งบักฟัก บักอื้อ บักบวบ หมากหยังขึ้นหม่องเดียวกันเบิดเลย ปนกัน หาเลือกเอา อยากกินหมากหยัง ขึ้นไปตามกอไผ่นี่ ผสมผสานสมชื่อนี่
<laughs> เอาไปแกง
บักขะน้อย บักบวบ บวบสั้น บวบยาว บักฟัก
ปลูกหลุมเดียวกัน
ปลูกปนกัน ขึ้นข้างเดียวกัน เอายอดมันแกง
ไปถืกบักบวบอันขมเนาะ
ไปแกงใส่ปลาดุกตอนแลง อยากหยังก็มาสวนนี่แหละ บ่ต้องไปตลาด อยากหยังก็มาเก็บเอา
ยังสิปลูกหลายกว่านี้อยู่ ปีนี้ซอบๆ ซะก่อน
มักสีดาสีดำ ซื้อมาต้นละ 10 บาท กำลังใหญ่ มักสีดา กิมจูสีดำ อันนี้นะ
แม่นบ่ มันบ่แม่น
สีดำ คันเขาบ่ตั๋วดอกว่า ของเขาเขียนว่ากิมจูสีดำ ซื้อมาใหญ่ออกมาแล้วเป็นกิมจูสีแดงก็มี แล้วแต่มันสิเป็น
เนื้อแดง บ่แม่นเนื้อดำ เจ้าดำมั่ว
มะเขือสีขาวอันนี้
มะเขือนี่เขาเอิ้น
สีขาวนะ มะเขือขาว บ่แม่นมะเขือลายสีเขียวเลย ตัวนี้สีอ่อนกว่าสีเขียวตัวนี้
เก็บ
หวาน ค่ะ รสชาติหวาน
เก็บค่ะ
เก็บบ่
มื้อนี้เราจะเอาไปทำน้ำพริกกัน
ครับ แนวกินบ่ได้หาไกล หาเอาในสวนนั่น
ห้อง เก็บ
ผักแพวก็
เก็บผักกูด
กินบ่ทัน พุ่มบักใหญ่ ผักกูดก็มีบาด
เราจะเอาไปทำน้ำ
อันนี้บ่แม่นเกิดเองนะ ผักกูดปลูกนะ อยู่แคมห้วย บางคนเพิ่นมาเพิ่นว่าผักกูดเกิดเองอยู่แคมห้วย บ่แม่นนี่ยอดผักกูด ผักกูดเด้ บ่แม่นเฟิร์นเด้ ตัวนี้ผักกูด ผักกูดของแท้ พันธุ์ใหญ่ ยอดอ่อนๆ เลย เบิ่งยอดมัน ยอดละ 30 เซน ไม่มีกลิ่นฉุนตัวนี้ กรอบ
แซ่บเนาะ บ่เหม็นเขียว เวลาเอาไปผัดแล้วบ่เหม็นเขียว
บ่มีกลิ่นเหม็นเขียว กรอบ ผัดใส่เนื้อหมู อยู่แคมห้วย บ่แม่นผักกูดธรรมชาติ แต่ปลูก มีคนปลูก มีน้ำตกพร้อมเลย มีน้ำตกพร้อม หน่อไม้ก็มี
ผักกูด
เก็บแป๊บเดียวได้กำหนึ่งละ บักหุ่งฮอลแลนด์นี่ บักหุ่งฮอลแลนด์ เดี๋ยว นี่กะเพรา เบิ่งวิวก่อน
4 เดือนนะ 4 เดือน
เบิ่งวิวก่อน น้ำตก มีน้ำตกพร้อม 4 เดือนได้กินบ่ผักกูดนี่
4 เดือนจ้า ปลูกได้ 4 เดือนได้กินแล้วเด้อ
เก็บผลผลิตได้แล้ว 4 เดือน
เดี๋ยวฟังนี้นะ
นี่ ส่ำนี้ก็ยังกินได้อยู่ บ่ถือว่าแก่ส่ำนี้นะ กินได้
บ่เอา
พอดีใบมันมันกรอบ มันบ่กรอบ มันบ่หยาบ มันกรอบส่ำนี้ ผักหนามก็ปลูก ผักกูดก็ปลูก ผักกูด ซื้อมาต้นละ 1 บาท สั่งมา 500 ต้น 500 ต้นก็ตายบ่หลายนะ รอด เกือบรอดเบิดทุกต้นแล้ว แต่ก็ตายอยู่ โอ้ ปลูกเลาะไปเบิดทางแคมห้วย เก็บบ่ทันสุดซ้ำ เก็บนี่นิดเดียว พอแล้ว ส่ำสิกิน พอแล้ว เอา พอ เอาไว้กินมื้อใหม่อีก
ไปเก็บบักเขือให้
เก็บเขืออีก
เอาไปลวกตำน้ำ
นี่กับดักแมงวัน แมงวันทองนี่ ห้อยไว้เป็นจุดเป็นจุด เห็นบ่ ห้อยไว้เป็นจุดเป็นจุด เต็ม ตาย มันสิเข้า เอาใบกะเพราถิ่มเข้าไปไว้ มันได้กินใบกะเพรามันก็เข้า กระท่อมทำใจ ก้านแดง ก้านแดง ขนาดอยู่ในตอไม้ก็ยังมีบักพริกเลย อยู่ในขอนไม้ก็มีบักพริก เป็นดอกแล้ว ออกดอกแล้ว
เบิ่งแน่ ข้อยเก็บบักเขือนี่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ บ่ได้ฉีดยาเคมี ฆ่าแมลงฆ่าแมลงบ่ได้ฉีด มะเขือบาดนี้
มะเขือนี่สีเขียว
ตัวนี้เป็นบักเขือเขียว บ่แม่นบักเขือขาว ตัวนี้สิหยาบๆ บ่ค่อยกรอบตัวนี้ ถ้าเป็นสีขาวนี่ มันสิกรอบหวาน
หลายแล้วว่ะ หลายแล้ว
กรอบหวาน
นี่ อันนี้ก็เอาได้เก็บเอาไปฝากพี่น้องหลาย
อยากหยังหาเก็บเอาในสวน อาหารสร้างเองได้ กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่เฮากิน อยากหยังก็ปลูกอันนั้น
ตามรอยพ่อหลวงจ้า ทำแล้วเห็นผลจริง ใครก็ใส่ครีมนี่
เฮาอยากกินหยัง เฮามักหยัง เฮาปลูก
นี่มะเขือ
ตัวนี้สิเป็นสีขาวตัวนี้
คนละแนวได้กับที่อยู่ลุ่มอะ
คนละพันธุ์ คนละพันธุ์กับตัวนี้
อยู่ลุ่มมันสิเป็นคือหน่วยลีๆ ลงมา แบบ
ตัวนี้เป็นหน่วยกลมเนาะ
ดากมันสิเป็นลีๆ บ่กลมแบบนี้
ตัวนี้สิกรอบหวาน ตัวสีขาวนี่กรอบหวาน
ตัวนั้นทันได้เคยกินอยู่เนี่ย
หน่วยใหญ่อยู่ บ่อึดนี่ พี่ มะเขือ
เฮาบ่ได้ปลูกหลายเนาะ แต่ว่าปลูกพอได้กิน
อันดับแรกบ่ต้องหวังขาย อันดับแรกบ่ต้องปลูกหวังขาย ปลูกหวังกิน เพื่อลดรายจ่าย เพื่อลดรายจ่าย เฮามีในสวนเฮาแล้ว นี่หน่วยใหญ่ เฮามีของในสวน เฮาก็ได้เก็บกิน เฮาก็ลดรายจ่าย แทนที่เฮาสิได้ไปซื้อตลาด เฮาก็มีของกินในสวน
เก็บหน่วยหมากบวบก่อน
มันดีของเขาว่าอีหลี พออยู่ พอกิน พอมี แตงโมกำลังออกหมาก แตงโมนะ ทดลอง แตงโมทดลอง
นี่
กำลังออกหมาก
กำลังดอก
กำลังติดลูกแล้ว
ติดลูกแล้วบ่แบบนี้
เห็น
เฮาก็บ่เคยปลูก
เห็นอยู่ลูกหนึ่งมื้อเช้านี่ นี่ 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 ออกลูกแล้วนี่
มันสิติดอยู่บ่
ติดแล้วนี่ ผสมเกสรให้แล้วนี่ มื้อเช้านี่
เอ้า แม่นบ่
เออ ผสมเกสร
อันนี้นะ
เออ เอาเกสรตัวผู้มาผสม
เฮาก็บ่จักความเฮ็ดคือกัน
ทุเรียนนี่ อีก 3 ปีนี่เตรียมตัวเก็บลูกได้เลย ทุเรียน
ส่งออกทุเรียนอีก นี่เบิ่งบักฮุ่งนี่ บักฮุ่ง 2 เดือนค่ะ
มะละกอ 2 เดือน
นะคะ
2 เดือน เขาว่า 3 เดือนจะออกหมากนี่ แค่ 2 เดือนออกหมากติดลูกแล้ว มะละกอฮอลแลนด์ แต่ปลูกออกมาแล้วบ่น่าสิเป็นฮอลแลนด์ อันนี้เขาบอกว่าฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์มันน่าสิเป็นหน่วยสั้นๆ อยากกลมๆ แต่นี่น่าสิเป็นหยัง ราชดำเนินบ่ แขกนวล แขกนวล ทุเรียนนี่เพิ่งลงได้ 1 เดือน 8 วัน แตกยอดแล้วนี่ แตกยอดแล้วเด้อ ทุเรียนต้นแรกครับ บ่มีประสบการณ์ในการปลูกมาก่อน นี่เพิ่งเป็นทุเรียนทดลอง ทดลองเหมือนกัน สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย 50 ต้น ปัตตาเวีย สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย
นี่บักบวบหน่วยแรกของข้อย
บักบวบ บักบวบ
บวบได้เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆ เนาะ เดือน 2 เดือนนี่แหละ
บักบวบติดลูกแล้ว
แต่ว่ายังบ่ฮอด 3 เดือนเด้นี่
ติดลูกแล้ว จักหอมหรือบ่หอม
คิดว่าน่าจะหอมนะ เพราะว่าบักบวบพันธุ์บ้านเฮาอะ
พันธุ์พื้นบ้าน บ่แม่นบักบวบยาว
อีกหน่วยหนึ่งนั่นปิดให้ไทบ้านมาขอ เจ้าของทันได้กิน ให้คนอื่นกินก่อน
อันนี้เป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่
ไป กะจบส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคราวหน้าปลูกหยังสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะ
ช่อง บ๊ายบาย ปุ๊กลุก CD Channel
<laughs> ติดตามหน่อยเด้อจ้า
ปุ๊กลุก CD Channel